ไม่มี
แย่ล่ะ
กุญแจก็ไม่ได้มา ไปนะครับผม พาเพื่อนๆไปขายมันนะครับวันนี้ก็มันมืดหน่อยนะครับ ทางก็เละๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝันแล้วก็สวัสดีทักทายทางเพจเฟซบุ๊กเอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มากันโอ้7 คันนะครับ7 คัน งานแบกอย่างเดียวนะครับ นี่เลยนะนู่นอยู่นู่นนะครับแล้วก็รถใหม่ก็มานะครับ แต่ว่าไม่ได้ขน เอา คันแรกติดเครื่องแล้วนะครับผม เรามาดูกัน วันนี้15 ไร่นะครับ ไม่รู้ว่ากี่วันจะเสร็จนะครับวันนี้เอาข้างๆทางนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับ ดู ไป ดินแฉะๆนะครับดูหัวมันนะครับโอ้โห ราคาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่เท่าไหร่นะ อ๋อพอน้องมิกนะครับนนเลย โอ้ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเซตทีนะครับ พอน้องมิก ภาพจะมืดๆหน่อยนะผม คัน3ครับคัน3คัน4ครับคัน4 ZT 155นะครับ โอ้ยขอบดีจัง180นะครับ สีจอกม่วงๆนะครับผมไม่โดนแสงนะครับ ไปเลย นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูเลยนะ บอกงานนะครับเนี่ยช่วงไหนมาโดนแสงมันก็จะออกชมพูนะครับตัวนี้ชมพูมุกฟ้า คันหนึ่งคันเท่าไหร่แล้วล่ะ คัน6นะครับ โนเฟลบ้านสี่แยกนะครับคันสุดท้าย โอ้ย ไปชิวๆของเขาเลย ไปนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าต่อนะครับ เอา มาแล้วนะครับไป เดี๋ยวนะครับ พอน้องเมกนะครับพอน้องจรวดอยู่ข้างบนนะครับ สู้เขาเอาสู้เขา ไป อาจารย์สิงห์ถอน โอ้หัวโตนะครับหัวโต ตอนนี้อีทีนะครับ คือบ้านสี่แยก อุ้ยผมก็วิ่งแหละครับไม่มีรถนะ <laughs> ไปเลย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  <laughs> รถด้วยรถด้วย ขึ้นไหน ได้ <laughs> นั่นลองโรมเลยวะ ไปนะครับเขียวคนแรก เลยเลย เร็วเร็ว เอ้ย เร็วจัง ไป โอ้มาเขาเลี้ยวเขาเลี้ยว เลยจะลงมาเลย เริ่มเลย ไป ถึงลานนะครับ แถวนี้มีแต่เครื่องใหญ่ๆนะผม ZP นี่เยอะจัดนะครับ104 155นะครับเต็มไปหมดนะครับ ไหน รออาจารย์สาธิตขับมานะครับ นี่ TF 150 เหมือนมา150 DI นะครับตัวนี้ มากัน7คันนะครับขน6คันนะครับไม่คิดว่าจะได้เต็มทุกคันนะครับ ส่วนของผมนี่ไม่ขนอยู่แล้วนะ ก็ได้เต็มนะครับก็โอ้สุดยอดนะมันไม่ค่อยหัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นงานถอนมือแล้วก็งาน แบกไกลนะครับ เขียวนะครับ น่าจะอยู่เท่าๆกันนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ2,600 2,600เบรกไม่อยู่ไอ้เขียวเบรกไม่อยู่ <laughs> อ๋อ เท่าไหร่28นะครับ28รวมเจ้าของ ไปฟอนเมก2,600มานะผมZP เลือกหลักล้อ โอ้เบรกดีจัดนะครับ28 2,800นะครับไปเดี๋ยวไปดูที่นู่นนะครับลานนะครับไป เอา รถดันให้นะครับก็จะง่ายๆหน่อยนะ โอ้ ดันอันนี้ดีนะผมไม่เสียรถนะครับ บางคนนี่กระโดดใส่รอบเดียวหมดเลยนะครับ ดันไปโดนไปตรงไหนล่ะ ถอยได้ ไปฟอร์เมก มาดูรถดันฝั่งนี้อีกดีกว่า เดี๋ยว เอา แรงนะครับแรงแรง ดูนะครับ ตัวนี้มันออกเยอะนะครับฝนตกเดี๋ยวจะเน่าทิ้งนะครับ ไป โอเค ผมนะครับนี่เลย <laughs> โอ้ อ้าวเขาโน่นติดอยู่นู่นนะ อ๋อ 8 3,800ไปเรียนได้เท่าไหร่
36
36มอม36 36 38เที่ยวเท่าไหร่38นะครับโอ้6,000 20,000 กว่าบาทเนาะ <laughs> ไปเรียน
20,000
โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ โหว่าแต่จะเลยวะ